17,500 137 38 เหยียดๆ ก็ 140 อยู่ 17,500
จ่ายเงินสดตอนเช้านี้รวมกันเลยพี่น้อง เข้าใจ อ่ะ ขาดก็ขาดไป ผมไม่รู้นี่ ไปทำไมนี่ การไม่เปิดตอนนี้
เออ โอ้ นี่ซื้อทิ้งไว้นะครับ ซื้อทิ้งไว้
ไปกัมพูชาไม่ได้นี่ ตอนนี้ปิดแล้ว
เออ เออ ปิดแล้ว ปิดหมดแล้ว
ผมซื้อนี่ก็ราคาแพงเท่ากัน ขายเปล่า ขายเปล่า ราคาเท่านั้นน่ะ
ปิด ยังข้ามบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เลยเนี่ย มันต้องเลี้ยงไว้ก่อน ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น
ราคาสุดเท่าไหร่ ราคาขายสุดๆ คุณฟัง เพราะว่า ราคาขายเท่าไหร่ โอ้ย ไม่ได้ ผมจะเอา 8,000 แล้ว ขายมันงาม เท่าไหร่ เออ ลูกพี่ขายเท่าไหร่ ราคาขายสุดๆ ผมซื้อได้ ผมซื้อ ชิดหมดแล้ว ราคาขายเท่าไหร่
บรรยากาศซื้อขายนะครับ เอายาวๆ ไปเลย ตัวนี้ให้อยู่ 17,500 นะ
ฉีกเลย 8,500 ไป
โอ้ ให้ 18,500 ฉีด
18,500
18,500 บาท ยอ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  18,500 18,500 บาท
20,000 ได้ไหม เท่าไหร่ได้
ตัวนี้ให้
2,000 ไม่ได้
โอ้ย ตัวนี้ 165 โอ้ พุ่นละประมาณนั้น 165
ราคาขายเท่าไหร่สุดๆ มานี่
ให้คำแรก 20,000 ครับ
ขายเปล่า ขายมานี่
นี่
ราคาลด
ต้องง้อเลยพี่น้อง ต้องง้อคนซื้อเลย จะขายเปล่า ถ้าขายมานี่ ว่านะ ว่าคนซื้อบ่มีนะครับ ต้องง้อ ต้องง้อคนซื้อเลยพี่น้องนะ โอ้ ได้ยินคำหันกะ มันก็เป็นสีสัน เป็นบรรยากาศ ตัวนี้คำแรกให้ 20,000 ถ่ายยาวๆ โอ้ สองตัวเนี่ยเพิ่นก็ซื้อเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งราคาให้ 20,000 20,000 บาท โอ้ ราคา
เอาตัวใหญ่นั่นนะ
ตัวนี้เคยขายนะครับ 4,000 5,000 เขาให้ 20,000 นี่ โอ้ เดี๋ยวได้เบิ่งตัวอ้วนสองตัวเดี๋ยวเพิ่มเติมก่อน ถ่ายไว้หลายนะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าได้กลับ นี่ งัวอ้วนเพิ่นซื้ออยู่ งัวอ้วน ประมาณ 140 ทั้งคู่ ลูกกระทบนะครับ กัมพูชาเพิ่นก็ซื้อสีแดงๆ นะครับ สีแดงๆ เพื่อนหนึ่งเพิ่นซื้อขายกันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะถามให้สองตัวเลย เพราะตัวละ 20,000 บ่ ผมว่าบ่น่าฮอด
ข้าวตลาดนัดโคกระบือแยกกันสั่งเนาะค่ะ มื้อนี้วันศุกร์นะคะ เป็นวันออก วันออก
แป๊บหนึ่งพี่น้อง เพิ่นซื้อขายอยู่
ออกคือมื้ออื่น มื้อนี้ออกตอนเช้าเลย ตี 5 ฮอด
ขออนุญาตตัดกัน สองตัวได้พอตัวละ 20,000 บ่ครับ ตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้ได้อยู่ครับ
ตัวนี้
ได้ครับ ตัวนี้ได้หมื่น
ตัวนี้สองเท่าไหร่ สองสอง
สี่ห้า
สอง ตัวนี้ดิ
ตัวนั้นสองสองครับ
โอ้ ตัวนี้หน่อย โอ้ 22 โอ้ 140 นี่ครับ กัมพูชาซื้อนะครับ ซื้อสามตัวเลยนะครับเด้อ ตัวนี้ผมมาบ่ทันนะครับ ผมมาทันแต่ตัวนั้น ที่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศต่อรองนะครับ 22,000 140 นะครับ ได้
ระวังเนาะ เห็นบ่
กัมพูชา กัมพูชาซื้อ กัมพูชากะซื้อเลี้ยงไว้ฝั่งไทยก่อน ไม่รู้จะข้ามได้วันไหนนะครับนะ คำตอบเดียวกับลาวเลยพี่น้อง แต่เวียดนามบ่มาเลย <coughs> ขออภัยนะครับ นี่ 22,000 140
ค่ะ ระมัดระวังเนาะ
ได้ 22 บ่ทันอ้วนเลยพี่น้อง เป็นงัวแยกลูกนะครับ งัวแยกลูก หนังหนาๆ อ่างๆ เนี่ย ยาวนี่ ได้ 22,000 นะครับ ถ่ายเก็บไว้ ตัวนี้ 24,500 เนี่ย ตัวนี้ 145 นะครับ เป็นแยกลูกขึ้นนะครับ แยกลูก ต้องเอาไปขุน เอาไปเลี้ยงอีกนะ 24,500 มันต้องเป็นงัวหนังหนาๆ นะครับ งัวหนังหนาๆ งัวอ่างๆ แน่นะครับ ท้องสำเภา ท้องเรือนะครับนะ สองตัวนี่ ตัวนี้หูเลยปากแน่ ติดบราซิลหลาย แต่ก็หนังหนาอ่างนะครับ โอ้ เบิ่งแผ่นหลังมัน ทั้งสองตัวเลยแผ่นหลังคือกันเลยครับนะ พี่น้องเด้อ ซื้องัวขุนงัวก็เอาแบบนี้แหละ หนาๆ เนี่ย อ่างๆ ท้องสำเภาท้องเรือเนี่ยครับ หลังๆ เป็นแป้นจังซี่ ตัวแรกก็หลังเป็นแป้นเหมือนกันนะครับนะ เออ เฮ้ย อุ้ย นี่ครับ ผู้หมื่นกว่าบาทนี่พอได้ซื้อขายอยู่นะครับเด้อ คันเวียดบ่ทันเข้านะพี่น้องต้องเอาผู้หมื่นกว่าอย่างเดียวนะครับ หาเบิ่งเพิ่นให้บ่พี่น้อง นี่ 40,000 บาท อยาก
แม่น แต่ว่า
เพิ่นให้เท่าไหร่
เฮ้ย ให้ 2,000 ขายบ่ได้แล้ว
โอ้ 32,000 นี่ ร้อย ประมาณร้อย โอ้ เกือบ 160 นะครับ ได้ 160 ได้ตัวนี้ ใกล้เคียงนะครับ 32,000 โอ้ ราคาตัวนี้ถอยลงหลายอยู่ เพิ่นให้ต่ำโพด ตัวน้อยเพิ่นให้บ่
บ่ทันได้ให้
อ๋อ ให้ตัวเดียวนี่ เอาพี่น้อง มีราคาตัวหนึ่ง